สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำเมนูที่หลายๆคนเรียกร้องนะคะ นั่นคือ ทาร์ตหม้อแกงเผือกนี่จ้า ทุกคนมันทำง่ายมากนี่แล้วก็แบบเข้ากันมากระหว่างความกรอบของทาร์ตแล้วก็ความหอมฉ่ำของหม้อแกง ชิมเลย อืมอืมดูข้างใน ทุกคนหวานฉ่ำ หวานหอมนัว อือหือ ครบทุกรสมากใครชอบความหม้อแกงอ่ะ ควรทำ ปะก่อนจะไปทำนะคะกด subscribe ก่อนนะสูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราก็นำทาร์ตนะคะนี่นุ่นจะใช้ทาร์ตแบบนี้ทาร์ตสำเร็จนะคะแบบแช่แข็งเราจะนำมาคลายเย็นค่ะก็คือเราจะนำมาวางใส่ถาดนะคะพักไว้ให้เขาหาย หายแข็งก่อนนะคะ เราจะไม่อบทางแข็งๆเลยเพราะว่าจะทำให้ก้นทาร์ตของเรานะคะแฉะได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะ วางแบบนี้ก่อนนะคะให้คลายเย็นก่อน เรียงไว้เลย วางไว้จนนิ่มเลยนะคะปะเราไปทำตัวหม้อแกงกันค่ะ มาเริ่มทำในส่วนของหม้อแกงกันนะคะวันนี้นุ่นใช้อันนี้เลยนี่นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะตัวนี้เลยมีไขมันนมมากกว่าไขมันพืชค่ะให้ความหอมมันของหม้อแกงของเรานะคะตัวนี้เลย นี่นุ่นจะใช้แทนกะทิไปเลยนะคะบอกเลยว่าหม้อแกงของเรามีความแบบมันนัวมาก อันนี้คือสูตรนุ่นนะนี่คือแบบเลิศทุกคน ใช้ตัวนี้เลยนมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนตัวนี้นะจ๊ะผู้ผลิตเดียวกับโฟร์โมสมั่นใจคุณภาพได้เลยค่ะกล่องนี้เลย นะคะเสร็จแล้วเราก็จะขยำก่อนนะคะใส่น้ำตาลทรายนะคะลงไป แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใครมีใบเตยก็ตัดใบเตยมาขยำคลุกด้วยกันก็ได้นะคะนี่เราขยำจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวของเรานะคะจนละลายเกือบหมดเลยนะคะ โอเคละลายเกือบหมดแล้วนะคะปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปนะคะเราจะใส่ เกลือป่นนะคะลงไปค่ะตามด้วย น้ำมันหอมเจียวนะคะก็คือเอาหอมแดงไปเจียวนั่นเองแล้วก็เอาน้ำมันมาใช้นะคะแล้วก็ใส่หอมเจียวด้วย นะคะตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ อ่ะเสร็จแล้วเราจะใส่ นี่ เผือกนึ่งสุกนะคะใส่ลงไปเลย นะคะเราจะใส่แค่นี้ก่อนจะยังไม่ใส่ไข่นะเราจะนำทั้งหมดนี้นะคะมาปั่นให้ละเอียดใครไม่มี hand blender แบบนี้ก็ใส่เครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็ได้นะคะอ่ะเราก็จะปั่นค่ะให้ทุกอย่างเนี่ย ละเอียดเข้ากันเลยนะคะ เราจะยังไม่ใส่ไข่ตอนนี้เพราะว่าถ้าเราใส่ไข่ลงไปปั่นด้วยเนี่ย ไข่เราจะมีความฟูค่ะเวลาเราเอาไปอบอะค่ะทาร์ตของเราน่าจะย่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยจ้า นี่นะคะเอาให้ได้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะเราจะใส่ ไข่ไก่นะคะลงไป ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ ตีให้เข้ากันค่ะแค่คนก็พอค่ะคนให้เข้ากันไม่ต้องตีฟูอะไรแค่ขอให้ไข่เข้ากับส่วนผสมก็พอ หอมมากทุกคนตอนนี้หอมแบบหอมมากส่วนผสมจะมีความข้นๆนิดนึงแบบนี้นะ โอเคพอไข่เข้ากันแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยอันเนี้ย ใครที่ชอบแบบทานหม้อแกงก็คืออบใส่พิมพ์อบทั้งอย่างนี้เลยก็ได้แต่ว่าถ้าใครจะทำทาร์ตแบบนุ่นก็เอาไปใส่ทาร์ตกันค่ะปะเอาใส่ทาร์ตจ้า มาใส่ทาร์ตกันนะคะตัวทาร์ตของเราก็นิ่มแล้วนะคะใครจะหยอดจะอะไรได้หมดเลยนะคะนุ่นจะใช้สกู๊ปนะคะง่ายดี มันจะแบบหนึ่งสกู๊ปมันจะแบบพอดีไม่ต้องตักล้นนะคะเว้นไว้สัก นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีความแบบฟูขึ้นมาหน่อยๆนะคะ นุ่นว่าใส่ล้นเลยอ่ะมันไม่ค่อยสวย อ่า ตักใส่ลงไปแบบนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยสูตรนี้ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณกับห้าสิบถ้วยเลยนะคะ ใครอยากได้น้อยๆก็หารครึ่งสูตรนะคะปะเอาไปเข้าอบกันจ้ะ เข้าอบกันนะคะ นุ่นอบไฟ บนล่างพัดลมนะคะ เตาใครมีพัดลมเปิดพัดลมเลยนะคะ เพราะว่าอบทาร์ตต้องใช้ลมแรงๆนะคะ เราจะอบที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือจนกว่าสีของหม้อแกงเราจะถูกใจนะคะ เปิดไฟแบบพัดลมแรงๆไปเลยนะนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีจ้า อบเสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินมาก หอมมากนะคะ เอาออกมา รอสักพักนึงนะคะ ให้เขาอุ่นๆนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยโรยหอมเจียวนะคะ ถ้าเราวางพักไว้จนเย็นสนิทสักพักนึงเนี่ย หน้าเขาจะมีความฉ่ำขึ้นหน่อยนะคะ อ่ะพักก่อนค่ะ ทาร์ตหม้อแกงเผือกเสร็จแล้วค่ะ ที่หลายๆคนเรียกร้องมานะคะ ก่อนเสิร์ฟก็โรยหอมเจียวสักเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย